อัดดีนุนนาซีฮะห์ศาสนาคือการตักเตือน เข้าแล้วเวลามักริบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที หกโมงครึ่งกว่าๆของวันพฤหัสบดี วันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คริสตศักราช สองพันยี่สิบ ปฏิทินอิสลามก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนชะบาน ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด รอมฎอนก็เหลืออีกห้าวันนะประมาณห้าวันหกวัน พอเข้ารอมฎอนเนี่ยรอมฎอนก็หมดไปแล้วสองวันสามวันเดี๋ยวรอมฎอนก็ จะจากไปเหลืออีกเพียงสองวันสามวันแต่คงไม่ได้ละหมาดอีดร่วมกันนะตามสภาพการแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็อะไรไอ้ผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นในไทยแลนด์แดนสยามก็ลดลงมาเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็ นะโรคนี้มันร้ายอ่ะ ก็ให้เก็บตัวอยู่ในบ้านดันไปติดต่อกันในบ้านอีกโอ้ และแอลกอฮอล์ที่มันฉีดก็แพงขวดสกติดหนึ่งร้อยหนึ่ง นะ ขวดละสามร้อย โอ้โห ไม่ไหวเลยเว้ยใช้กันทั้งครอบครัวนี่ว่าสามวันก็หมดแล้วมึงสามร้อย ก็สบู่ดีกว่าก้อนแล้วไม่กี่ตังขยันล้างหน่อย ทำไมต้องล้างมือบ่อย เพราะมือเราเนี่ยมันจะเผลอไปจับหน้าจับจมูกจับอะไรแล้วก็เชื้อมันจะเข้า นะเราล็อกมือไว้ไม่ได้ ถ้าขี้เกียจล้างมือก็ใส่กุญแจมือไว้ ไขว้หลังไปเลย มือจะได้ไม่ต้องมาเกาหน้า มือไปเกาตรงอื่นก็ไม่เป็นอะไรเรามันติดที่แขนที่ขาไม่เข้าปอดหรอก เออมันติดเสื้อผ้า ในเวลาเรา ที่เขาบอกจามนะให้เอาตรงข้อศอกมาไม่ให้เอามือปิด นะให้ให้เอาข้อศอก ทางอะไรต้นแขนด้านบนนะปิด มันก็ไปติดที่เสื้อ นี่เขา ค้นพบกันมาใหม่บอกว่าหน้าฝนเนี่ยมันจะมากันละอองฝนโอ้ เนี่ยหลายคนเนี่ยติดไปไม่รู้ตัวหรอก ติดไปแบบไม่แสดงอาการเนี่ยยิ่งเด็กๆไม่มีอะไรมึงได้รับเชื้อมึงก็อยู่ของมึงงั้นแหละ เขาเรียกปอดมันยังแจ๋วอยู่มันยังโอ้โหนะโดนไวรัสนิดหน่อยก็ ไวรัสก็ไม่ไม่ทำอันตรายเด็กเขาบอกอย่างนั้น เนี่ยมันจะเล่นคนแก่เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันของเด็กดีกว่า เหมือนกับโรคตับเนี่ยแหละ ไวรัส A ไวรัส B ไวรัส C อะไรต่ออะไร มึงลองไปตรวจสิ อายุสามสิบขึ้นไปเนี่ยสี่สิบเนี่ยมีทั้งนั้นแหละมากน้อยไวรัสมันแดกตับ เออแต่ว่า เราก็ยังอยู่ได้ ทีนี้มันไม่ติดต่อคนอื่นไงล่ะ นะไอไวรัส B เนี่ย ก็ทานอาหารร่วมกันไม่ได้ เอาละติดก็ยังไม่เป็นไรเราก็ยังอยู่กันได้อีกนานนะ นะอย่างน้อยก็สามสิบปี สี่สิบปี ของเชรอนนี่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบหก เพิ่งมาเจออาการหนักสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโอ้โหหลายปีเหมือนกัน นะรักษาตับ ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่นิดหน่อยอะ แล้วก็ขั้นต่อไปเขาก็บอกมะเร็งตับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแหละ มะเร็งตับก็ตายลับไปจากแผ่นดินนะ ไม่รอดหรอกนะแต่ว่ามันจะเขาเรียกว่าจะประทังอยู่ได้นานสักแค่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่คน โรคก็โรคเหอะนะ เหมือนกับรถซื้อพร้อมกันเนี่ย อะไรว่าของมึงพังแล้วของกูยังใช้ได้อยู่เลย มันก็ใช้เหมือนกันทุกวันนี่แหละ อ้าวก็กูถนอมอ่ะ รู้จักไหมล่ะถนอมอ่ะนะ ของมึงอ่ะโอ้ออกมาแล้วบึ้นไม่อุ่นเครื่องไม่วอร์มไม่อะไรพังก่อน ร่างกายคนก็เช่นเดียวกันเมื่อรู้ตัวว่ามีโรคก็อย่าไปเพิ่มโรค เขาบอกโดยเฉพาะโรคทางใจเนี่ยมันจะไปทำให้ ตากายเนี่ยบรรลัยวายวอดเหมือนกันอันนี้หกสิบสี่สิบเขาว่ากันอย่างนั้น ก็ทำจิตใจให้แจ่มใสนะ ก็เขาบอกว่า ผัวจะตายเมียยอมลาออกจากงานมาปฏิบัติผัวที่เป็นมะเร็ง นะหมอบอกว่าไม่เกิน ห้าหกเดือนไม่เกินปี เอาแล้วว่ากูจะอยู่กับผัวแล้วเอาไม่ทำงานละนะดูมาอยู่ดูแลกันดูสิสิบปีแม่งยังไม่ตายเลย <laughs> เมียมาเอาใจเห็นไหม เนี่ยเรื่องมันเกิดเนี่ยไม่ต้องทำบทวิจัยเนี่ยเขาเยอะเรื่องเหล่านี้ นะจิตใจคนเนี่ยสำคัญคนที่ไม่เจ็บไม่ป่วยหัวเราะเริงร่าเนี่ยเขาไม่ค่อยมีโรคถึงมีโรคก็ไม่กำเริบ ยกเว้นว่าจะกินเอากินเอา <laughs> นะอันนั้นไม่รอดให้หัวเราะยังไงให้ใจสนุกไงก็ไม่รอดกินเอากินเอาอะไรที่ขวางหน้าชอบหมดนะ นะทั้งไขมันทั้งอะไรยิ่งอาหารรุ่นใหม่ๆพวกเนี้ย เขาเรียกว่าอาหารขยะอาหารแห่งการทำร้ายร่างกายทั้งสิ้นอาหารมีพิษว่างั้นเถอะ ขนมกรุบกรอบขนมซองแต่ว่ากินแล้ววันนี้พรุ่งนี้ไม่ตายเลยหรอก มันก็สะสมเรื่อยไปสิบปียี่สิบปีอายุสี่สิบกว่าล้างไตซะอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาไอ้โควิดเนี่ยมันร้ายแรงตรงที่ว่าไม่แสดงอาการแล้วแพร่เชื้อ เมื่อเชื้อไปอยู่กับคนที่อ่อนแอ นะทหารในร่างกายสู้กับไวรัสไอ้สิบเก้าเนี่ยไม่ได้ เมื่อสู้ไม่ได้นะสู้ไวรัสโคโรนานี่ไม่ได้ มันก็กินปอดเรื่อยไปก็หายใจไม่ค่อยจะออก ก็ไปรักษาก็เอาเครื่องช่วยหายใจบางทีก็หายกลับมาลอยยังไม่เอาแต่ถ้าไม่มีเครื่องช่วยหายใจก็นั่นแหละไม่ต้องหายใจนะห่อผ้าขาวมุสลิมก็ห่อผ้าขาวใส่โลงไป เอาเราอยู่บนโลกดุนยา ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนว่าสภาพของโลกดุนยาจะประสบปัญหาเช่นนี้ เมื่อก่อนสึนามิตายกันไม่รู้กี่แสนแผ่นดินไหวที่เฮตินะสองสามแสนคนนะตายไป ก็มันก็แค่ตรงนั้นแล้วก็จบ <laughs> ไหวที่ไต้หวันแผ่นดินไหวตายตายห้าหมื่นคนอ่ะก็เดี๋ยวก็เรียบเรียบร้อยไปดินก็ฝังให้ไป แต่ไอไวรัสนี่มึงมึงขึ้นเครื่องบินกูขึ้นด้วย <laughs> มึงขึ้นรถกูขึ้นด้วยอะไรเงี้ยนะ เออมึงมาฉลองกินเหล้าเมากันกูฉลองด้วย เสร็จแล้วไอ้คนที่ไม่เป็นก็เป็นไปด้วย ก็วุ่นวายพอสมควรโรงเรียนก็ยังไม่เปิดอีกโอ้ นะโลกอยู่แล้วทองเนี่ยมีทองกะว่ากูแจ๋วแล้วไปขายเขาไม่ซื้ออีกโอ้โห มันน่าช้ำใจเหมือนกันเว้ยนะ ยกเว้นว่าจะขายตลาดนะบ้านๆเราเนี่ยเอาบาทละสองหมื่นกูร้อนว่าเงินด้วยเอาเอาหมื่นเดียวพออะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็พอได้แล้วมั้ง ก็ทองมันแพงไงคนก็ว่าเอ้ยขายซะไว้ตอนนี้ เขาเรียกว่าสภาพคล่องมันไม่มีซื้ออย่างเดียวจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อ นะ ก็บอกว่าค้าขายทองคำเนี่ยต้องมีเงินทุนมหาศาล ไม่งั้นไปไม่รอดหรอกนะ แล้วเดี๋ยวนี้มันปลอมอ่ะข้างในอะไรก็ไม่รู้ข้างนอกหุ้มทองอะไร <laughs> มากันแปลกๆถามว่าจำเป็นไหม <laughs> ไม่จำเป็นหรอกไปดูอ่านประวัติศาสตร์อิสลามอ่ะลูกหลานซอฮาบะห์หลายคนเขาไม่ใส่เครื่องประดับ แค่ร้อนไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลยไม่ได้เพิ่มความสวยงามคุมฮิญาบเห็นใบหน้ามันก็โอ้สวยแล้วคนสวยมันก็สวยอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าพอเอาจี้ห้อยมาข้างหน้าแล้วมันดูสวยดูทุเรศตะกับบดโอ้อวด นะบาปไปอีกนะ อวดนี่บาปนะจะบอกให้รู้นะ นะบาปขนาดไหนก็อวดขนาดไหนก็ต้องดูด้วย อวดบ่อยๆก็บาปบ่อยๆบาปน้อยๆมารวมกันก็เป็นบาปเยอะ ละหมาดไปก็ไม่เหลืออะไรอ่ะนะอย่านิสัยโอ้อวดไม่ได้ เราต้องพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เราได้มีให้เราได้เป็น นะให้เราได้กินได้อยู่ง่วงนอนได้นอน เข้าใจไหมคำว่าง่วงนอนได้นอนบางคนง่วงนอนนอนไม่ได้เลย ก็กูเข้ากะดึกน่ะนอนเดี๋ยวก็โดนไล่ออกนอนเดี๋ยวก็เครื่องจักรทำงานมั่วไปหมด โอ้นี่คือความทุกข์ยากของมนุษย์ เอาละทุกทุกไม่นานหรอกโลกดุนยาถ้าเชื่ออัลลอฮ์ไว้อะนะพอเดี๋ยวตายท่านก็จะมีความสุขได้เข้าสวรรค์อินชาอัลลอฮ์วะซัลลัลลอฮุอะลานบีกินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอบิฮิวะซัลลัม